สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจในวงการอาชีวศึกษาเลยนะคะ กับแนวทางที่สถานศึกษาต้องปฏิบัติจริง ในการใช้ระบบที่เรียกว่า ธนาคารหน่วยกิตอาชีวศึกษา หรือ OVEC Credit Bank ค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแนวทางของสอศหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยตรงเลย แล้วก็มีคำอธิบายจากทางผู้บริหารสอศด้วยครับ
ครับ ชัดเจนครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่าสถานศึกษาต้องเตรียมตัวยังไง ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ระบบนี้มันเดินหน้าได้จริง
ค่ะผม ตามคอนเซปต์ที่เขาว่าไว้ปลดล็อกการเรียนรู้สู่โลกกว้าง คือเน้นความยืดหยุ่นให้เรียนได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ ระบบนี้มันก็มาตอบโจทย์สำคัญหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ตอนนี้สำคัญมาก
ค่ะ
การเพิ่มโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและปลออย่างสอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศ ฉบับที่ 13 นโยบายกระทรวงศึกษา คือมีที่มาที่ไปชัดเจน มีกฎหมายรองรับด้วยนะครับ ทั้งพรบการศึกษาแล้วก็พรบการอาชีวศึกษาครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมีพื้นฐานรองรับชัดเจน งั้นเรามาดูแก่นของมันนิดนึงค่ะ แนวคิดหลักๆ ของธนาคารหน่วยกิตนี่มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ จุดสำคัญเลยนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า นี่ไม่ใช่ระบบที่แบบว่า เรียนเรียนแล้วได้วุฒิจากธนาคารโดยตรงไม่ใช่นะครับ
อืม
แต่มันคือระบบทะเบียนกลางครับสำหรับให้ผู้เรียนเนี่ยสะสมหน่วยกิตเหมือนเรามีบัญชีความรู้ส่วนตัว
อ๋อ เหมือนบัญชีธนาคารแต่ฝากเป็นความรู้
ใช่เลยครับ หน่วยกิตก็เปรียบเหมือนสกุลเงินความรู้ที่เราสะสมไว้ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เช่นแลกเปลี่ยน หรือว่าโอนย้ายข้ามสถาบัน ข้ามหลักสูตร หรือแม้แต่ข้ามระบบการศึกษาก็ยังได้ครับ
โห ฟังดูเปิดกว้างมากเลยนะคะ เหมือนมีพาสปอร์ตความรู้ส่วนตัวเลย น่าสนใจค่ะ แล้วทีนี้สถานศึกษาล่ะคะ ถ้าอยากจะเข้าร่วมต้องเตรียมตัวเรื่องไหนบ้างคะ เห็นว่ามีแนวทางจากสอศอยู่
ครับ ตามแนวทางของสอศเนี่ยเขาเน้นหลักๆอยู่ 5 เรื่องครับ ที่สถานศึกษาต้องโฟกัส เรื่องแรกเลยคือสร้างความเข้าใจ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ต้องให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อน
ใช่ครับ ทั้งผู้บริหารครูอาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักเรียนผู้ปกครอง ทุกฝ่ายต้องเห็นภาพเดียวกันก่อนว่า ระบบนี้คืออะไร ประโยชน์คืออะไร
แล้วเรื่องที่ 2ล่ะคะ
2 คือการปรับปรุงหลักสูตรครับทำให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น อาจจะเป็นแบบโมดูล คือแบ่งเนื้อหาเป็นหน่วยย่อยๆ หรือเป็นฐานสมรรถนะ คือเน้นว่าเรียนแล้วทำอะไรได้จริง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ต้องกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ learning outcomes ให้ชัดเจน อันนี้สำคัญมากสำหรับการเทียบโอน แล้วก็อาจจะต้องมีหลักสูตรระยะสั้นสำหรับ upskill reskill ด้วยครับ
เข้าใจค่ะสองข้อแรกดูเป็นการเตรียมภายใน แล้วเรื่องข้อมูลกับภายนอกล่ะคะ
ใช่ครับ ข้อ 3 คือการจัดการข้อมูล อันนี้ก็ต้องเตรียมฐานข้อมูลผู้เรียนให้ดี ให้พร้อมเชื่อมต่อกับระบบกลาง OVEC Credit Bank ของสอศ แล้วก็ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ชัดเจน
ต้องมีคนดูแลโดยเฉพาะ
ครับผม ส่วนข้อ 4 คือการสร้างเครือข่ายภายนอก อันนี้ก็คือต้องไปทำ MOU ความร่วมมือกับสถานประกอบการ เพื่อให้การฝึกงาน ประสบการณ์ทำงานจริงเนี่ย มันเอามาเทียบโอนได้
ค่ะ
รวมถึงประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ อย่างสพท สกร หรือว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ
ครบเลยนะคะ ทั้งภายในภายนอก แล้วข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
ข้อ 5 ครับ คือเรื่องระบบการเทียบโอนและประเมินผล สถานศึกษาต้องไปศึกษาเกณฑ์การเทียบโอนให้ละเอียดเลย ต้องมีกระบวนการตรวจสอบ รับรองหน่วยเครดิตที่โปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องคอยติดตามผลด้วยว่าผู้เรียนเอาหน่วยเครดิตไปใช้ยังไงบ้างครับ
พอเตรียมตัวครบ 5 ด้านนี้แล้ว ก็มาถึงการเทียบโอนจริง ๆ บ้าง การเทียบโอนหน่วยกิตเนี่ยมันมีกี่แบบคะ แล้วต่างกันยังไงบ้าง
หลักๆนะครับมีอยู่ 3 รูปแบบครับ แบบแรกนี่ง่ายสุด คือการโอนผลการเรียน อันนี้สำหรับกรณีย้ายสถานศึกษาแต่เรียนหลักสูตรเดิม
อืม
แบบนี้เกรดก็ตามมาด้วยเลย
อ๋อ ย้ายที่เรียนเฉย
ใช่ครับ แบบที่ 2 คือการเทียบโอนผลการเรียน อันนี้จะใช้กรณีหลักสูตรอาจจะต่างกันนิดหน่อย เช่น อาจจะเป็นหลักสูตรคนละปี หรือเนื้อหามันใกล้เคียงกันมากๆอันนี้ต้องมีการประเมินความสอดคล้อง
ๆ อืม
อย่างปวช เนี่ย เนื้อหาต้องตรงกันไม่น้อยกว่า 60%ถึงจะเทียบได้ แล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินความรู้เพิ่มเติมบ้างครับ
แล้วแบบที่ 3 ล่ะคะ ที่ดูจะเปิดกว้างมาก ๆ เลย
แบบที่ 3 คือ การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ครับ อันนี้แหละที่มาจากหลากหลายทางมาก
ค่ะ
ทั้งจากการทำงานจริง ๆ การไปฝึกอบรม หรือว่ามีใบรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ อย่างสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ SKC หรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกพร หรือแม้แต่การเรียนรู้นอกระบบ เรียนรู้ด้วยตัวเอง
โห ได้หมดเลย
แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องมีหลักฐานนะครับ ต้องมีหลักฐานมายืนยัน เช่น แฟ้มสะสมผลงาน วิดีโอการทำงาน เกียรติบัตร อะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องผ่านการสัมภาษณ์ หรืออาจจะต้องมีการทดสอบทักษะความรู้เพิ่มเติมด้วย เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ
อ๋อ ค่ะ คือถึงจะมาจากประสบการณ์ก็ต้องมีกระบวนการตรวจสอบที่รัดกุม แล้วใครเป็นคนดูแลภาพรวมให้ทุกที่ใช้มาตรฐานเดียวกันคะ ไม่ใช่ว่าวิทยาลัยกเทียบง่ายวิทยาลัยขอเทียบยากอะไรแบบนี้
ครับ ตรงนี้สอศเป็นผู้ดูแลหลักเลยครับ เขาพัฒนาแพลตฟอร์มกลาง OVEC Credit Bank ขึ้นมา ก็เพื่อให้ทุกสถานศึกษาเนี่ยใช้ระบบเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน
อื ม
สถานศึกษาที่อยากเข้าร่วมก็ต้องยื่นคำขอผ่านระบบนี้ การจัดการข้อมูลผู้เรียน การยื่นคำขอเทียบโอนต่างๆ ก็ทำผ่านแพลตฟอร์มนี้หมดเลยครับ แล้วก็ยังมีคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัด หรือสอจ คอยช่วยกลั่นกรอง ให้คำแนะนำในระดับพื้นที่ด้วยครับ
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แล้วถ้ามองจากมุมของผู้เรียนบ้างค่ะ ต้องทำอะไรบ้าง สมมุติว่ามีช่างฝีมือคนหนึ่งเก่งมากประสบการณ์เพียบเลย แต่อยากได้วุฒิปวสเพิ่ม เขาต้องเริ่มยังไงในระบบนี้คะ
ครับสำหรับผู้เรียนนะครับก็สามารถลงทะเบียนในระบบธนาคารหน่วยกิตได้เลย อันนี้คือไม่จำกัดอายุหรือวุฒิเดิมนะครับสำหรับการสะสมหน่วยกิตนะครับ
ค่ะค่ะ สะสมไว้ก่อน
ใช่ครับ จากนั้นก็ยื่นขอเทียบโอนความรู้ ประสบการณ์หรือผลการเรียนเดิมที่มีพอหน่วยกิตผ่านการรับรองแล้ว มันก็จะถูกบันทึกเก็บไว้ในระบบ เหมือนในบัญชีธนาคารเลยครับ แต่มีจุดสำคัญที่ต้องย้ำอีกที
คืออะไรคะ
คือระบบเนี้ยมันไม่ได้ออกวุฒิปวช หรือปวส โดยตรงนะครับ
อ้าวเหรอคะ นึกว่าจะเทียบแล้วได้วุฒิเลย แล้วถ้าอยากได้วุฒิต้องทำยังไงต่อคะ
ถ้าต้องการวุฒิการศึกษาเนี่ยผู้เรียนต้องเอาหน่วยกิตที่สะสมไว้เนี่ยแหละครับ ไปสมัครเข้าเรียนในระบบปกติของสถานศึกษาอาชีวะ ที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
อ๋อ ต้องกลับเข้าระบบปกติ
ใช่ครับ ต้องลงทะเบียนเรียนอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติอื่น ๆ ครบตามเกณฑ์ของหลักสูตรนั้น ๆ ด้วย เช่น ถ้าจะเรียนปวช ก็ต้องจบม.3 มาก่อนแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหน่วยกิตที่เทียบโอนมาได้เนี่ย มันก็จะมาช่วยลดเวลาเรียน ลดวิชาที่ต้องลงทะเบียนเรียนไปได้เยอะเลย โดยโอนมาได้สูงสุดไม่เกิน 3 ใน 4 ของหน่วยกิตทั้งหมดที่ต้องเรียนเพื่อจบหลักสูตร
อ๋อ ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ ไม่ใช่ทั้งหมด และสุดท้ายเนี่ยวุฒิการศึกษาก็จะออกโดยสถานศึกษาที่ผู้เรียนไปลงทะเบียนเรียน สังกัดอยู่นั่นแหละครับ ไม่ใช่จากตัวระบบธนาคารหน่วยกิต
กระจ่างเลยค่ะ สรุปก็คือธนาคารหน่วยกิตเป็นเหมือนเครื่องมืออำนวยความสะดวก ช่วยให้การเรียนมันยืดหยุ่นขึ้น เชื่อมโยงการเรียนในห้องกับประสบการณ์จริงได้ แต่หัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่สถานศึกษาเองที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม และการบริหารจัดการผ่านระบบกลางของสอศเพื่อให้การเทียบโอนมันมีคุณภาพ มีมาตรฐาน
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่า พอระบบมันเปิดกว้างให้เทียบโอนความรู้ประสบการณ์จากที่ต่างๆ ได้เยอะขนาดนี้แล้วสถานศึกษาจะมีแนวทางหรือมีวิธีจัดการยังไง ในการรักษาคุณภาพ รักษามาตรฐานของการประเมิน ให้มันเท่าเทียมกันได้จริงๆ
นั่นสิคะ
ความท้าทายในการประเมินทักษะเชิงปฏิบัติ ที่มันไม่ได้มาจากการเรียนในห้องเรียนตามปกติเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามแล้วก็พัฒนากันต่อไปครับสำหรับระบบนี้